สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านในช่องทางของพระเครื่องเมืองสังคมนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเป็นพระสมเด็จนะครับ ที่นำมาลงเสนอทุกท่านได้ดูก็คือเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ คือผมจะให้ดูที่พิมพ์ทรง นะพิมพ์ทรงเนี่ยนะครับ หรือลักษณะของเนื้อเนี่ยนะครับ ทุกคนคงจะรู้เลยว่าพระเนี่ยนะสมัยก่อนนะนะครับ จะทำด้วยปูนเปลือกหอยทั้งหมด นะครับ แล้วก็จะมีมวลสาร นะครับ องค์ประกอบหลายๆอย่างที่ท่านเจ้าพระคุณท่านได้สร้าง แล้วก็ ใส่ไว้ในองค์พระสมเด็จนะครับ ผมจะให้ดู ผมก็ซูมให้ทุกคนดูนะครับว่าเนื้อพระเนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เองขึ้นมาโดยตามธรรมชาตินะครับ จะเป็นจ้ำสีออกเหลืองๆส้มๆนะคล้ายๆเป็นพวก เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ คราบนะ แล้วก็ริ้วรอยนะครับเห็นไหมครับ ตัวริ้วรอยนะ เห็นไหมก้อนๆไหมครับมวลสารนะครับ พระพักตร์เนี่ยเขาจะเปรียบเทียบเหมือนกับผลมะตูมนะทุกคน ทุกคนก็จะมองว่าแบบเนี้ยเขาเรียกว่าผลมะตูมแล้วนะฮะที่ผมเอามาลงให้ดูเนี่ยนะครับ พระพักตร์เนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนผลมะตูม ถ้าใครเคยเก็บผลมะตูมร่วงนะก็จะ ก็จะทราบว่าเป็นเหมือนพระพักตร์เหมือนแบบที่ผมเอามาลงให้ดูนี้นะครับ นะ ส่วนนะครับความลึกของซอกเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีความลึกนะเห็นไหมครับ มีความลึกที่แบบแกะได้ดีมากนะ พระเนี่ยนะครับทุกคน ผมก็อยากจะบอกว่าพระเนี่ยนะครับ ศึกษาดูให้ดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อเกี่ยวกับมวลสารนะครับผมก็ไม่เก่งอะไรแต่ผมก็ให้ทุกคนได้ดูว่า มวลสารหลักประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับดูครับ พระองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับมีความแห้งนะฮะ แห้งนะแล้วก็มีความแบบ หนึบนุ่มในตัวดูด้านหลังครับดูด้านข้างก่อนนะครับ พิจารณาตามตรงขอบนะเราจะเห็นเป็นมวลสาร นะครับเห็นไหมครับ เนื้อเหล่านี้เราเราสามารถพิจารณาได้เลยว่าพระเนี่ยนะครับ มีอายุมีความเก่านะ กี่ปีกี่ปีได้เลย นะครับซึ่งธรรมชาติจะบ่งบอกนะครับ บางคนก็จะบอกว่าเก๊เก่านะเก๊มันแต่สมัย ยุคยุคของสมเด็จโตนะฮะผมบอก ผมบอกมันไม่ใช่นะครับ จะบอกว่าเป็นเก๊เก่าขนาดนั้นคงเป็นไปไม่ได้นะห้าสิบปีเนี่ยผมเชื่ออยู่ แล้วพระเนี่ยทำปลอมขึ้นมาเนี่ยนะไม่ใช่ร้อยปีไม่ใช่เจ็ดสิบเอ็ดปีนะ ห้าสิบถึงสี่สิบปีนะครับการทำปลอม นะเพราะว่าเขาจะอบนะเพราะเขาจะอบแล้วก็จะทำการแบบ ทำให้เนื้อแห้งเนี่ยนะ อันนี้คือธรรมชาตินะครับทุกคน <coughs> เห็นไหมครับ พระเนี่ยเราสังเกตที่หินนะครับที่มีอายุเป็นร้อยๆปีหินนี่จะเป็นชั้นๆนะครับทุกคน นะครับเห็นไหมนะมวลสารเนี่ยจะอยู่เป็น แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ที่ผมให้ดูเลยนะเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยมวลสารวัดระฆังนะครับทุกคน ที่ผมได้มาองค์นี้นะครับก็คือพี่เขาใจดีมากเลยนะครับ ให้มานะให้มาโดยที่แบบ เขาไม่ได้คิดมูลค่าอะไรนะครับ เห็นไหมครับ คนเรานะครับ ถ้าพระองค์นี้นะครับมีมูลค่า นะผมก็จะไม่ลืมพี่เขานะ ดูนะครับทุกคนดูขอบเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นก้อนๆเลยเห็นไหมครับ เนี่ย ทุกคน พระเนี่ยนะครับเราจะดูยังไงนะส่วนในคราบสีขาวๆเนี่ยนะครับ บางคนก็จะบอกว่าเป็นคราบที่แบบเขาทำ ขึ้นมานะครับ อันนี้พระนะครับ เกิดจากการส่งน้ำนะครับเนี่ยพระแบบนี้นะ เห็นไหมครับ จึงเป็นคราบเหมือนคราบเกลือนะฮะเนี่ยลักษณะพระ จะต้องเป็นคราบขี้เกลืออย่างนี้นะครับก็มีการแบบเป็นใช้มา แต่ผมก็ล้างไม่ออกนะล้างออกได้แค่นี้ นะครับโดยล้างออกโดยการใช้น้ำอุ่นนะครับ แช่น้ำอุ่นแล้วก็ปัดนะทุกคน ผมจะให้ดูที่สีสันของพระได้ไหมครับเนี่ยองค์บอกเป็นแดงๆน้ำตาลเนี่ยใช่เลยนะ เห็นไหมครับ เส้นซุ้มเนี่ยนะจะเรียวเท่ากันเนี่ยฝั่งนี้ครับ เนี่ยเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ไล่มาเนี่ยทุกคน ครับมวลสารเนี่ยเราประกอบองค์ประกอบก็คือดูตามนี่เลยนะเนี่ย ขอบข้างเนี่ยสำคัญ นะครับเนี่ย ดูมาด้านหลังเลยทีนี้ครับไล่มาด้านหลังพลิกไปพลิกมา พลิกดูใครจะว่าเราพลิกบ่อยก็ไม่เป็นไรครับพลิกดูเรื่อยๆครับ เราจะเห็นมีมิตินะเห็นไหมครับหลังจะเป็นคลื่นๆนะครับพระนะครับ ดูดีๆนะครับทุกคนหลังดูอย่างเงี้ยเรียบ เห็นไหมครับพอเราพลิกปุ๊บเราจะเห็นมิติเลยเห็นไหมครับเป็นเหมือนคลื่นนะครับ นะทุกคน นะผมฝากให้ทุกคนได้พิจารณาพระองค์นี้นะ นะครับ ถูกใจก็ลงคอมเมนต์ได้แต่ส่วนมากคลิปพระสมเด็จเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีแบบ ยอดวิวเท่าไหร่แต่ผมก็ลงไว้นะเผื่อจะมีคนแบบ ที่เขาศึกษาแล้วเขาดูว่าพระองค์นี้นะครับมีเนื้อหาที่ นะครับทันสมเด็จโตนะครับ ก็ฝากทุกคนได้คิดนะครับว่า การหมั่นดูนะการพิจารณาเนี่ย นะครับ ทำให้เราเนี่ยรู้พระ นะฮะรู้เยอะรู้มากกว่าคนอื่นนะครับ ได้เปรียบนะครับเราไปเห็นพระอยู่ที่ไหน เราสามารถหยิบขึ้นมาได้เลยนะส่องได้เลย นะครับทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนแต่เพียงเท่านี้ครับฝากติดตามฝากกดไลค์นะเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ ขอให้ทุกคนได้ รับ ก็เรียกว่าได้รับนะเกี่ยวกับพรอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านสมเด็จโต นะครับทุกคน ให้ประสบความสำเร็จทุกคน นะครับ ให้ได้มีทุกคน ให้สำหรับคนที่อยากจะมีศรัทธาจริงอยากได้เป็นสมเด็จเนี่ย นะครับ ให้ทุกคนได้สมหวัง ทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ